การย้ายเมืองหลวงจากจงตูไปยังไคเฟิงในช่วงปีคศ 1214 ถึง 1215 ก่อนการย้ายเมืองหลวง ราชวงศ์จินได้ยอมสงบศึกกับมองโก ด้วยการมอบบรรณาการจำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับการยกเลิกการปิดล้อมจงตู อย่างไรก็ตาม การย้ายศูนย์กลางอำนาจไปทางใต้ แสดงให้เห็นว่าจักรพรรดิจินไม่เชื่อมั่นในสนธิสัญญา และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบในระยะยาว เจงกิสข่านจึงสั่งให้กองทัพโจมตีจงตูอีกครั้งอย่างเต็มกำลัง โดยไม่สนใจข้อตกลงสงบศึกเดิม จงตูถูกยึดได้ในคศ 1215 และถูกทำลายอย่างหนัก ทำให้มองโกควบคุมพื้นที่ทั้งหมดทางตอนเหนือของกำแพงเมืองจีนได้อย่างสมบูรณ์ การที่จักรพรรดิจินตัดสินใจหนีออกจากเมืองหลวง ที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจมายาวนาน ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ทหารและขุนนางจำนวนมาก มองว่าการย้ายเมืองหลวงคือการยอมจำนนต่ออำนาจมองโก ทำให้ความภักดีและขวัญในการรบของกองทัพจินลดลงอย่างมาก จินสูญเสียแหล่งกำลังพล และเสบียงอาหารสำคัญในภาคเหนือ และต้องพึ่งพาพื้นที่ทางใต้มากขึ้น ซึ่งมีทรัพยากรจำกัดกว่า แม้ไคเฟิงจะตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำหวงโห และมีระบบคลองที่ช่วยในการป้องกัน แต่ก็ตั้งอยู่ใกล้กับราชวงศ์ซ่งใต้ ซึ่งเป็นศัตรูเก่าแก่ของจิน การยึดจงตูทำให้มองโกได้ควบคุมพื้นที่ทุ่งหญ้าและทางผ่านที่สำคัญทั้งหมดสำหรับการบุกจีนตอนกลาง ทำให้สามารถระดมกำลังพลและเสบียงอาหารมายังแนวหน้าได้ง่ายกว่า ราชวงศ์จินที่หนีไปไคเฟิง ยิ่งมีความขัดแย้งกับราชวงศ์ซ่งใต้ที่อยู่ทางใต้ ซึ่งหวังจะใช้โอกาสนี้แก้แค้นจินที่เคยรุกรานตน ในที่สุดมองโกก็ใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งนี้ โดยการจับมือเป็นพันธมิตรทางการเมืองชั่วคราว กับราชวงศ์ซ่งใต้ เพื่อรุมโจมตีราชวงศ์จินจากทั้งทิศเหนือและทิศใต้